แล้วนี่
อันนี้ทีมวันนี้ทีมมานะครับมากับทีม
นี่น้องน้องคนนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วครับ
อ๋อ น้องคนนี้มาปีที่แล้วแล้วเป็นไง โอเคไหม
ก็ต้องเอาเสบียงมาเอง
อ๋อ เอาเสบียงมาเอง
รู้ว่าเลี้ยงเอาไปกินเอง
อ๋อ มองอะไรคะ
มองมองมองเฮียเลย
ทุกคนแบบดูหน้าตารื่นเริง
นี่
ใจเรื่อยมาหลอก
เย้
เย้ฉลอง เย้
ฉลองฉลองฉลอง
เป็นไงครับใกล้เวลาเข้ามาเต็มที่แล้ว
ใกล้มาแล้วก็ตอนนี้ก็กินเกลือแร่ไปแล้วครับ
โอเค
ซ้อมมาจนปวดปวดขาปวดแข้งหมดแล้วครับ
ซ้อม เอ่อท่านนี้มั่งเคยมาแล้วเป็นไงบ้างครับคราวนี้มาเป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ ครั้งที่สองแล้วโอ้แล้วต้องเตรียมเสบียงมาขนาดนี้เลย อ่าครับอันนี้เป็น
มาราธอนแรก
พี่ใหญ่ของของทีมครับพี่ใหญ่ของทีม
มาราธอนแรกต้องผ่านให้ได้
มีอะไรแนะนำอ่าโอเคครับให้เพื่อกำลังใจทุกทุกคนนะครับ
นี่ครับ อันนี้มาไกลครับ
วันนี้เป็นเหมือนเป็นเจ้าภาพนะของกลุ่มเพื่อนเลยนะครับว่าจะเป็นงานแซยิดให้กับ นกของเรานะครับเป็นไงครับความพร้อมความพร้อม
ฉลอง ฉลองให้ อายุ หกสิบ ปี
อ่าโอเคครับวันนี้เพื่อนๆก็พร้อมใจกันมานะครับ
ขอบคุณเพื่อนๆมาก
โอเคครับ
นี่ครับเรามาข้างสนามช้างอารีนานะครับช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต สนามแข่งฟุตบอลเอ้ยแข่งสนามแข่งรถ เอ้าสดชื่นหน่อยสดชื่นหน่อย อย่ากังวลเรื่องขา อย่ากังวลเรื่องขา
พอแล้วไม่มีเวลาซ้อมแล้ว
เริ่มเข้านะครับ
ตอนนี้เราจะเข้าไปแล้วนะครับ
ภาคหน่อยภาคเสียง
อ่าตอนนี้เรา
ตอนนี้อยู่ที่ทางเข้าระยะมาราธอนนะคะ
ทางเข้า entrance
ขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณ สี่สิบ นาที จะเริ่มการแข่งขันแล้ว
อ่า
ทุกคนพร้อมสู้กันเต็มที่เลย
อ่า
นะนักวิ่งแต่ละคนนี่ยูนานามีความหวัง นะว่าจะเข้าระยะ หนึ่งเก้าห้า เจอกันที่เส้นชัย เจอกันที่เส้นชัย
ตอนนี้เราเข้ามาในสนามแล้วนะครับสนาม สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับเพื่อจะเริ่มมาวิ่งมาราธอน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าดูบรรยากาศรอบๆนะครับนี่ก็คือสนามแข่งรถที่เขาเปิดมาให้วันนี้เพื่อที่จะได้เข้ามาแข่งมาราธอนกันนะครับ พร้อมไหมครับพร้อมไหม พร้อมไหมครับ สาวๆพร้อมไหมพร้อมไหม โอเค ถอยหลังแล้ว
นับถอยหลังแล้วเหลืออีก
ตอนนี้เหลือกี่นาทีแล้วครับ
เหลืออีกไม่ถึงประมาณห้านาทีแปด
เหลืออีกแปดนาที
เป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับ
ไม่ตื่นเลยเฉย
ก็พยายามจะต้องให้
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ๆเหลืออีกเจ็ดชั่วโมงเราจะได้กลับไปพักผ่อนละ
ชักจะเบื่อละ
อ่า
ยืนรอนานชักจะเบื่อละ
เจ็ดชั่วโมงเราจะได้ไปพักผ่อน
เดี๋ยวเราดูว่าเสื้อไซส์อะไรนะไซส์ไซส์ M เนาะ
เป็นเป็นความพยายามที่สะสมมาหนึ่งปีเพื่อมาวันนี้
อ๋อเพื่อ
เพื่อฉลองแซยิดให้กับเราเองเพราะฉะนั้นต้องขอ
แซยิด อ่า
ครั้งแรกครั้งแรก
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาในงานนี้
<laughs>
อยากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่จัดงานมาราธอนให้กับ
ฟรีเหรอฟรีอ๋อให้กับพี่นิดฟรีเสียตังค์
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เสียเสียตังค์
ให้มาวิ่งฟรี
<laughs>
โอเคจะพยายามทำให้ดีที่สุด
เราอุตส่าห์ early retirement มา
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ
งานนี้โดยเฉพาะนะ
ถ่ายถ่ายหน้าตัวเองด้วย
วันนี้เป็นครั้งแรกสำหรับหลายๆคนนะครับแล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่มาแข่งหลายครั้งแล้วนะครับเอาวันนี้
เชียร์พี่ๆค่ะ
เป็นไงครับ พร
ดีครับ
ตัวแทนของเพื่อน
ดีครับ เจ็บขาเจ็บแข้งเจ็บไข่หมดแล้วครับ
ๆ ก็ได้พยายามฝึกซ้อมกันทุกทุกคนเลยนะครับเพื่องานแซยิดนะแซยิดของนกนะนกเพื่อนเรานะครับ
อุตส่าห์บินมาจาก ยู เอส ค่ะจากเพื่อนนี่
เราพยายามใส่ชุดทีมกันมานะครับเพื่อให้มองเห็นได้ไกลแล้วก็จะได้รู้ว่าอยู่อยู่ตรงไหนกันนะครับเราจะไปพร้อมๆกันเราจะไปพร้อมๆกัน
ขอบคุณเพื่อนๆมาก
โอเค
วิดีโอครับตอนนี้เราก็จะสู้ สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้
หนึ่งสองสาม
สู้ เอ้
ถึงเวลาที่บอกเลยว่า ตื่นเต้นมาก It's coming to be exciting and good time. It's for the Gold Label Buriram Marathon twenty twenty-four.
โอ้โทษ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  เอ้ไปแล้ว เอ้ เอ้ ทำอะไรได้เร็ว เอ้ โอ้
อย่าลืมกดนาฬิกาอย่าลืมกดนาฬิกา
เฮ้ยโอ้ย
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ตื่นเต้นตื่นเต้น สู้ นี่ถึงแล้วจุดฟิป
เฮ้ย เฮ้ยครับสวัสดีครับ ห้าร้อยเมตรแล้วครับ
เดี๋ยวฟรีเดี๋ยวฟรีหมดเดี๋ยวฟรีหมดพอดี
ห้าร้อยเมตรแล้ว ห้าร้อยเมตรแล้วเย้ ตอนนี้เรากิโลแล้ว
สองโลแล้ว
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 สี่สิบกิโลเอ๊ะ
ยังไม่พ้นสนาม
เย้
แต่น่าจะเริ่มต้นได้ดีเริ่มต้นได้ดี แค่รักษาความเร็วไว้รักษาความเร็วไว้
โอเค
ขอแซงหกสามศูนย์หน่อยนะครับหกสามศูนย์หกสามศูนย์เย้ หกสามศูนย์ไปแล้ว เย้
สู้ๆ
เราจะกลับตัวแล้วใช่ไหม
โอเค
สามเจ็ดแล้วเนาะ
ใช่
สามเจ็ดแล้ว เหลืออีกไม่ใช่เจ็ดโลแล้วเหลืออีกสามห้าโล
ใช่เหลือแค่สามห้าโลเอง
สามห้าโลเองเอา
เก็บฟิล์มไว้เก็บฟิล์มไว้
ชู้ๆ เก็บฟิล์มไหมเหรอ แซงหกหนึ่งห้าเลยครับ ขอแซงหกหนึ่งห้าหน่อย เสียหก สุภาพรอยู่ข้างหน้าคนหนึ่งครับ อีกกิโลแล้วครับ
สามสองโลสามสองโล
อ่าเหลืออีกสามสองมาแล้วสิบครับมาแล้วสิบมาแล้วสิบ เหลือสามสองตอนนี้เราจะไปอ่างเก็บน้ำนะน่าจะไปอ่างเก็บน้ำ
อ่า สิบโลแน่ มาแล้วมาแล้ว
มายังมายัง
เดี๋ยวรอพักพวก อีกนิดนึง
อ้าวเหลืออีกสิบโลเอ้ยเหลือสามสอง
สามสิบเอ็ดโล
สามสองสามสองสามสองโล เย้
น่ารักจังเลย มา ซุปเปอร์เกิร์ล
กิโลเมตรที่สิบสี่แล้วครับ นี่ก็ กิโลแล้วสิบหกแล้ว
หกแล้วค่ะ
เย้ ถึงเขื่อนแล้วถึงเขื่อนแล้ว เขาเรียกอะไรเขื่อนป่ะ
อ่าห้วยห้วยจระเข้มาก
ห้วยจระเข้มากนะครับถึงแล้วนะครับ ลงมาหน่อยแล้ว
เดี๋ยวรอตรงนี้
เดี๋ยวขอจัดกระดูกก่อน จัดกระดูกจัดกระดูก
อุ้ย
เย้
ระวังตกถนน มาแล้วจ้า
เย้
สิบแปดโลแล้ว
เย้เข้าโมงเข้าโมง
เย้
เย้เข้าโมง
อุโมงค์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 อุโมง อุโมงค์อะกำลังผ่านอุโมง้ค์ที่หนึ่งจ้า
เย อุโมงค์ที่หนึ่งครับ
จ้าเอาไปจ้า หยุดปะ
เอ๊ถึงไหนแล้ว
เออเหลืออีก
กิโลแล้วกิโลแล้ว
สิบแปดแล้วเหลืออีกสาม
สิบแปดแล้ว
เย้ ไปเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยพี่ถอยถอยมาถ่ายรูปกับตากล้อง
เป็นไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันฟื้นอีกแป๊บนึง
หามาราธอนแล้วครับตอนนี้ หมดแรงแล้วเหรอครับ
แย่วันนี้
เป็นไงครับ ตอนนี้ก็ยี่สิบหกโลแล้วครับเป็นไงครับ
วิ่งต่อไปครับ
วิ่งเข้าไปครับ อาการยังไม่มีออกเลยใช่ไหมครับ อาการยังไม่ออกนะครับ ยังบิ้วเฉยๆยังเฉยๆเนาะ
พูดไม่ออกแล้วครับ
สบาย สู้ๆครับ
อีกสิบสองโลครับยังสู้
เฮ้ยสิบเอ็ดสิบเอ็ดแล้ว สิบเอ็ดโลแล้ว โอ้ย สี่ห้าหกสิบเอ็ดโลแล้วนะ หรือสิบเอ็ดโล สิบเอ็ดโลสิบเอ็ดโล สู้สู้ สิบเอ็ดโลสิบเอ็ดโลสามสี่กิโลแล้วครับจะใกล้สามสิบห้าแล้วครับ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ้ยมันไกลจริงๆ เอ๊
ไม่ถึงแปดนาทีครับเหล่าบรรดา pacer นะครับของ Buriram Marathon สองพันยี่สิบสี่ จะไปต้อนรับคุณนะฮะกับนักวิ่งทุกคนครับ
เรารอ sweeper อยู่นะคะ
สู้ๆครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
ถ้าเห็น sweeper แสดงว่า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย
หลังหมดแน่นอนนะคะต้อง
ไป ไป เออเร็ว
Look for runner
เร็ว
เยี่ยมมากค่ะมาแล้ว
เร็ว
สุดยอดค่ะมาแล้วมา
และ และตอนนี้นะครับ
ชูมือมายังไงจ๊ะ
สุดยอดครับเก่งมาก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 
อ้าว ชูมือมาสุดยอด เย้ สุดยอดค่ะ กางแขนมาแล้ว ตอนนี้เจ็ดนาทีสุดท้ายค่ะ เจ็ดนาทีสุดท้าย
The last seven minutes.
เดี๋ยวคุณอามาร่วมส่งนะฮะกำลังใจกับนักวิ่งคนสุดท้ายร่วมกันครับ
มาค่ะ
มาครับมาครับ เดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยเดินเข้ามาเลยครับนักวิ่งครับ
มา
เดินเข้ามาเลย
เอาครับ
ชูมือมากางแขนมา
นักวิ่งทุกคนครับปลายทางคุณเนวินก้าวได้ไหม
เย้
เข้าเส้นชัยมาเลยคุณทำได้คุณทำได้เข้ามาเลยเข้ามาเลย
วิว
เข้ามาเลยเข้ามาเลย ตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเลยเปิดพื้นที่ว่างหน่อยเปิดพื้นที่ว่างหน่อยแล้ว
มาธรรมชาติกระชา
เอ๊ เย้
เดินตรงเลยเดินตรงมาเลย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 
สุดยอดสุดยอด
ห้าวินาทีสุดท้าย
เอาไปไหนกันหมดแล้ว